คนส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองต้อง ประสบความสำเร็จก่อนถึงจะ happy
อืม
นะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับจริงๆเราต้องฝึกให้ตัวเองเนี่ยสมควรที่จะ พร้อมที่จะรับความสำเร็จก่อนความสำเร็จมันถึงจะมา ไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนกับพวกนักฟุตบอลหรือบาสเกตบอลที่แบบพอเกษียณแล้วก็จนใหม่คนถูกลอตเตอรี่
อืม
ที่ได้เงินมาก้อนใหญ่ทันทีโดยที่ตัวเองไม่พร้อมรับเนี่ยสุดท้ายก็กลับมาจนใหม่เพราะว่าตัวเองมันไม่พร้อมรับใช่ไหม
ความสุขเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างทางไม่ใช่ปลายทางถูกไหมผมชอบมาก
You are listening to The Insider when secrets meet spotlights.
ผม NopPongsatorn และนี่คือ The Insider มีอะไรที่อยากจะฝากคนที่กำลังทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจไทยในปัจจุบันไหมครับ
จริงๆก็มีเยอะเลยครับ คือถ้า คนที่อยากจะเป็นนักธุรกิจเป็น entrepreneur เนี่ย มันมี 2-3 skill set ที่ทำได้เลยโดยที่แม้แต่วันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำธุรกิจอะไร อย่างแรกคือฝึกความอดทนไว้เลย เพราะว่าไม่มีธุรกิจไหนมันง่ายแน่นอน มันมีแต่อุปสรรคเข้ามาเยอะมาก แล้วทุกคนที่อยู่ในวงการผู้ประกอบการหรือ entrepreneur เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ใน industry ไหนเนี่ย มีหนึ่งอย่างเหมือนกันคือ perseverance เนี่ย perseverance คือความถึกความอดทนไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
อืม
มีเหมือนกันหมดทุกคนใช่ไหมครับ อย่างที่สองคือที่ผมผิดพลาดไปคือต้องมี habit ที่ดี มีเขาเรียกวินัย
อือฮึ
แล้วก็มี
เออนิสัย
นิสัยที่ดี คือพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยการรันธุรกิจมันคือการวิ่งมาราธอนใช่ไหมครับแล้วจริงๆธุรกิจมันไม่ได้มี เจ๊งหรือตายหรอกเพราะว่าสุดท้ายมันมี floor ของมันก็คือทุนจดทะเบียนแค่นั้นแหละก็แค่มันสุดท้ายมันก็อยู่ที่ว่าเราจะกลับมาทำอะไรใหม่ๆได้อยู่มันเมื่อไหร่มันไม่ได้มีแบบตายตายไปขนาดนั้นมันคือการวิ่งมาราธอนสิ่งที่สำคัญมากเนี่ยคือ
อืม
คนส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองต้อง ประสบความสำเร็จก่อนถึงจะ happy
อืม
นะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับจริงๆเราต้องฝึกให้ตัวเองเนี่ยสมควรที่จะ พร้อมที่จะรับความสำเร็จก่อนความสำเร็จมันถึงจะมา ไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนกับพวกนักฟุตบอลหรือบาสเกตบอลที่แบบพอเกษียณแล้วก็จนใหม่คนถูกลอตเตอรี่
อืม
ที่ได้เงินมาก้อนใหญ่ทันทีโดยที่ตัวเองไม่พร้อมรับเนี่ยสุดท้ายก็กลับมาจนใหม่เพราะว่าตัวเองมันไม่พร้อมรับใช่ไหมครับเช่นเดียวกับการประสบความสำเร็จเหมือนกันมันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นพีระมิดของ เอาสารเคมีแต่ละตัวมาวาง success จริงๆเนี่ยมันจะกระตุ้นไอตัวโดปามีนเป็นหลักใช่ไหมลองสังเกตเวลาเราขึ้นไปรับรางวัลนะครับ มันจะพุ่งปี๊ดตอนที่รับรางวัลพอลงปุ๊บมันก็หายไปละ
อืม
มาเร็วไปเร็ว แต่มันเป็นสิ่งที่ติดมากเลย อยากจะได้อีก อยากจะทำให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมนี่คือโดปามีน แต่จริงๆ fundamental ของก่อนที่จะมีโดปามีนได้เนี่ยมันมี 2 ชั้น มันมีซีโรโทนินกับออกซิโทซินก่อนแล้วค่อยมีโดปามีนที่เป็นสูงที่สุดใช่ไหมครับ ซีโรโทนินเนี่ยก็คืออย่างน้อยคือเราต้องห้ามดูถูกตัวเองใช่ไหมครับเราต้องมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อครับที่ทุกคนได้อยู่แล้วได้แสงอาทิตย์ได้ออกกำลังกายได้
อืม
ชื่นชมตัวเองไม่มีความสุขขั้นพื้นฐานออกซิโทซินก็คือได้สัมผัสได้กอดได้มีจูงมือได้มีคนรักอยู่กับเราข้างหลังใช่ไหมครับมี
อืม
friendship
อืม
นะครับบางคนก็ใช้นั่งสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่สำหรับคนที่บอกว่าเอ้ยไม่มีจริงๆในยุคนี้ก็มีการพิสูจน์ว่าออกซิโทซินจริงๆแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง นั่นก็เป็นตัวที่ทำให้สารนี้หลั่งออกมาได้เยอะมากเหมือนกันนะความสัมพันธ์ว่าง่าย
ใช่ครับ คือพีระมิดมันต้องแข็งแรงครับ คือถ้าเราสมมติเรามีออกซิโทซินกับเซโรโทนินแล้วเนี่ย
อืม
พอพีระมิดมันแข็งแรงเนี่ย เราจะมีแรงกำลังใจเพื่อที่จะไปหาโดปามีนแล้ว
อืม
มันเป็นเหมือน Maslow hierarchy ครับ
อืมอืม
ถ้าเราไปหาโดปามีนก่อนด้วยที่ฐานไม่แข็งแรงเนี่ย
อืม
สุดท้ายมันก็ไม่ยั่งยืนไม่มั่นคง เพราะมันเป็นการวิ่งมาราธอนใช่ไหมครับ
อืม วิ่งมาราธอนไม่งั้นเราก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ถึงสักทีไม่ได้สักทีก็เซ็งก็ท้อเหมือนที่จริงๆในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะเขียนว่าความสุขเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างทางไม่ใช่ปลายทางถูกไหมผมชอบมาก
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องฝึก ในเรื่องของ mindset นะครับ ในเรื่องของการมีวินัย แล้วมันก็มีexperiment อีกอันหนึ่งของ professor ชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่เอาน้ำ water vibration ที่มันจะมีแบบ
เอออืม
ที่โดยเฉพาะ snowflake อะครับ
อืม
หิมะครับ snowflake ถ้าไปส่องกล้องจุลทรรศน์มันจะเห็นแบบเป็น a billion possible combination ที่ pattern มันจะแตกต่างออกไปตามเสียงใช่ไหมครับ เขาก็เอาน้ำไปอันก้อน experiment แรกเอาไปที่โบสถ์ ได้ไปฟังบทสวดมนต์บ้านเราก็หรือที่ร้องเพลงในโบสถ์
อืม
กับน้ำกลุ่มที่2ที่ไปเปิดเพลงพังร็อกเพลงตะโกนใส่อย่างเงี้ยครับปรากฏว่า water formation มันต่างกันเลย
อืม
นะครับอันไหนอันนึง crystal clear อันนึงหม่นหมองไปหมดไม่น่าดู ถ้าเราลองไปส่องกล้องจุลทรรศน์หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าจริงๆแล้วใน body เราเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็คือน้ำ
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่ง พอผมไม่ได้ฝึกมาดีๆเนี่ยแล้วก็ทำธุรกิจเลยเนี่ยไม่ได้มีวินัยทางด้านพวกนี้เนี่ย ก็จะเข้านอนด้วยความเครียดตลอดเวลา
อืม
พอธุรกิจมันหนักมากๆอยู่แล้วที่โตเร็วมากๆมันปัญหามันก็หนักทวีคูณใช่ไหมครับเราก็จะเข้านอนด้วยความเครียดสะสมตลอดที่น้ำในร่างกายเราก็จะเป็นเหมือนพังร็อกเหมือน ขุ่นหมองไปหมดใช่ไหมครับ
อืม
ตื่นมาก็จับ Slack ทันทีเลย moment ที่ตื่นจากเตียงปุ๊บจับมือถือก่อนละ
เป็นห่วงละ
เช็ค Slack ตามงานใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ย15นาทีหลังก่อนนอนเนี่ยสำคัญมาก นะครับกับ15นาทีตอนต้นที่เราตื่นสำคัญมากที่สุดเลย อันนี้มันเป็นวินัยที่เราต้องฝึกใช่ไหมครับเราเคยทำ H GL ไหมใช่ไหมครับ H ก็คือ highlight ของวันนี้คืออะไรก่อนนอน
อืม
เหมือน keep journal ครับ G คือ gratitude วันที่แย่ที่สุดเนี่ยอย่างน้อยเราก็มานั่งเขียน journal ว่าจริงๆ ครอบครัวเราก็ยังมีความสุขดี คุณพ่อคุณแม่ก็ยัง healthy มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า จริงๆ เราโชคดีกว่าคนหลายคนในโลกมหาศาลเราจะทุกข์ของเราทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหมในขณะที่เรื่องจริงๆ
อืม
เรามีความสุขกว่าคนทั่วไปมหาศาลใช่ไหม L ก็คือ let go อะไรที่มันเป็น habit ที่ไม่ดีหรืออะไรที่เราทำผิดพลาดเราต้อง let go ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น 15 นาทีที่เราไม่ต้อง ควรที่จะต้อง detox ก่อนที่จะเข้านอน เพื่อให้น้ำเราก็อยากจะให้น้ำเราเนี่ยเป็นเหมือน crystal clear ที่อยู่ในโบสถ์ที่ได้ฟังบทสวดมนต์ใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ experiment ของข้าวเนี่ยที่ professor เขาทำนะครับเอาข้าวใส่ในจาสองอัน อันแรกเขียน I love you อีกอันหนึ่งอีกจาหนึ่งเขียน I hate you ผ่านไป 26 วันเนี่ยยังเห็นเลยว่าข้าวมันแตกต่างกันเลยใช่ไหมครับ ความพูดหรือความคิดของเราเนี่ยมีผลมากต่อ performance นะครับ moment ที่เราตื่น ผมไปคุยยิ่งอันนี้คือความเสี่ยงของโลกคือยิ่งบริษัทประสบความสำเร็จเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเปิดประตูให้กับเจอกับ คนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็ไปเจอแบบนักธุรกิจเยอะมาก แล้วทุกคนก็จะมี คล้ายๆกันใช่ไหมครับมีลักษณะคล้ายๆกัน มีความคิดคล้ายๆกัน หรือมี habit คล้ายๆกัน อย่างพี่โก้ชานนท์ก็เป็นหนึ่งในไอดอลผมเลยนะครับเขาก็ตื่นมาปุ๊บเขาก็ทำสมาธิสมาธิสำคัญมากใช่ไหมครับทำสมาธิออกกำลังกายตอนเช้านะครับทำ Wim Hof breathing technique หรือแม้กระทั่งทำ ice bath นะครับ
อืม
เพื่อที่จะ แล้วก็ cold shower ทุกคนพูดไม่รู้ทำไมแต่ทุกคนบอกว่า cold shower
ตอนเช้าเนี่ย
นะครับ cold shower ตอนเช้า คือจะอาบน้ำยังไงก็แต่สุดท้ายต้องจบที่ cold shower นะครับคือมันจะมีพวกนี้แหละที่มันเป็น common เทคนิคที่ไปคุยมาแล้วทุกคนก็ทำเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ
อืมเออใช่
เปลี่ยนนิสัยตัวเองให้พร้อมสำหรับการรับความสำเร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องแยกให้ออกด้วยนะว่าไอ้ skill ของความสำเร็จมันก็แตกต่างกัน skill ของ create wealth ใช่ไหมครับ การสร้างเงินเนี่ย มันต่างกับ skill ของ maintain wealth
อืม
แล้วก็ grow wealth นะครับ
โอเค
มันมี create wealth maintain wealth แล้วก็ grow wealth
อ่า
คนละ skill set กันเลย
อ่า
นะครับ ซึ่ง startup founder หลาย ๆ คนที่ผมเห็นที่ exit ไปแล้วเนี่ย คือเขาเก่งแค่ create wealth แต่เขา
อ่า
maintain wealth กับ grow wealth ไม่เป็นสุดท้ายก็ต้องไปเปิดบริษัทใหม่ อีกอันหนึ่งอยู่ดีหลังจาก
เพื่อที่จะ create wealth ใหม่เพราะว่า wealth เดิมเขา maintain ไม่ได้
เพื่อที่จะ create wealth ใหม่ maintain แล้วก็ grow ไม่เป็น มันเพราะมันคนละ skill set กัน
ยกตัวอย่างเร็วๆได้ไหมพี่ท็อปก่อนที่เราจะแยกย้ายกันวันนี้
ครับ
create wealth maintain wealth grow wealth มีตัวอย่างสักอย่างละนิดอย่างละหน่อยไหมฮะ
create wealth เนี่ยก็คือการ เหมือนสร้างบริษัทใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราก็ได้สมมติ big exit นี่คือได้สร้าง wealth
อืม อาจจะมีคนมาซื้อหุ้นอะไรว่าแล้วแต่
หรือแล้วบริษัทเข้าตลาดใช่ไหมครับ เราก็จะได้
เข้าตลาด
big lot ของเงินเข้ามา
คือได้มาเยอะเลยอาจจะเป็นหลายร้อยล้านนะฮะ
แต่ทีนี้ คนส่วนใหญ่ก็ maintain ไม่เป็น ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อของที่เขาไม่ได้มี
ครับ
passive income หรือไม่ได้ทำให้เงินเราโตขึ้น
อืม
ไปซื้อบ้านไปซื้อรถ พยายามที่จะไป impress สังคมว่าเนี่ยฉันประสบความสำเร็จนะ
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งพวกนั้นเนี่ยมันเป็น liability ทั้งหมดเลยจริง ๆ แล้วนะครับสุดท้ายพอมันเงินมันหายไป
อืม
จำนวนหนึ่งเขาก็รู้สึกเป็นทุกข์ใหม่แล้ว เขาก็ต้องไปสร้างธุรกิจใหม่ ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่ง skill การ maintain wealth เนี่ยทำยังไงให้สมมุติเรามีเงิน มาจาก Big Exit แล้วเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะ สานต่อในการ maintain ให้เงินมันไม่ลด แล้วก็ บวกให้ multiply ของเงินมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันคนละ skill set เลยครับ skill การลงทุนกับ skill การสร้างธุรกิจมันคนละ skill กันเลยใช่ไหมครับ
ก็จริงสร้างธุรกิจต้อง take risk downside เท่าไหร่ upside เท่าไหร่ maintain นี่คืออีก mindset หนึ่งอะไรคือ save อะไรคือ portfolio management ถูกไหมเราจัดการแบ่งสรรปันส่วนยังไง
หรือความรู้เรื่องการลงทุนมันก็คนละความรู้เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจใช่ไหมครับ
อืม อืมครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ไปได้เลย โดยที่แม้แต่วันนี้จะรู้หรือไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำธุรกิจอะไร มันเป็นสิ่งที่พัฒนาควบคู่กันไปได้อย่ารอช้า แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝาก ความรู้ที่สามารถ apply ได้กับทุกธุรกิจที่ไม่ว่าตอนนี้จะทำธุรกิจอะไรรู้หรือไม่รู้เนี่ย ความรู้เรื่องบัญชียังไง จะทำธุรกิจประเภทไหนก็ต้องรู้เรื่องบัญชี
แต่หลายคนมองข้ามเรื่องนี้เลยนะกล่าวว่าเออจ้างสำนักงานบัญชีเอาก็ได้
โอ้สำคัญมากเลยครับ
สำคัญมาก
คือบางบริษัทกำไรแต่บริหาร cash flow ไม่เป็นก็เจ๊ง
ๆอืมครับ
เนี่ยทั้งที่บริษัทธุรกิจกำไรนะแต่บริหารกระแสเงินสดไม่เป็นก็เจ๊งนะครับซึ่งมันก็มีหลายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็เห็นแล้วด้วยขนาดเป็นมหาชนแล้วก็ยังเจ๊งเพราะว่า
อืม
กระแสเงินสดไม่เป็นใช่ไหมครับมาบริหารกระแสเงินสด หรือเรื่องของ legal structure เนี่ย รู้ไหมครับ Bitkub จ่ายภาษีปี peak เนี่ย1,600 ล้าน เพราะเราไม่ได้ optimize legal structure ข้างหลังบ้านใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นการเป็น legal formation ที่ เรา คิดแบบเร็วๆ ประหยัดเวลาง่ายๆ ซึ่งคือถ้าใช้เวลาอีกสัก1เดือนเพราะพอบริษัทมันใหญ่แล้ว มันจะเทอะทะจนมันเปลี่ยนข้างหลังบ้านไม่ได้แล้วใช่ไหมโครงสร้างต่างๆ มันจะยากมากๆ ต้อง convince หลายๆ stakeholder ผู้ถือหุ้นอะไร มันจะยากมาก แต่ถ้าเราใช้เวลาสัก ตอนต้นหรือใครที่มีความรู้ในการศึกษาพวกนี้ดีๆ แล้วเปิดบริษัทโดยที่มี structure ที่มัน optimize ตั้งแต่วันแรกเนี่ย มันจะประหยัดค่าการเสียหายได้มหาศาลนะครับ
อืม